วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ศาลาการประเรียนวัดบ้านนา อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พลโทนายแพทย์อำนาจบาลี ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์ และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย เป็นผู้แทนพระองค์นำสิ่งของพระราชทานจำนวน แปดสิบห้า ชุด ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค ตลอดจนสิ่งของที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ไปมอบให้กับราษฎรผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ในพื้นที่อำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกลความเจริญ และเพื่อให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จึงนำซึ่งความปลื้มปิติซาบซึ้งในน้ำพระทัย และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทั้งสองพระองค์ ที่ทรงมีพระเมตตาให้ความช่วยเหลือกับราษฎรที่เป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ให้ได้รับโอกาสทางสังคมเทียบเท่ากับบุคคลปกติทั่วไป โอกาสนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน ให้หน่วยแพทย์เคลื่อนที่สภากาชาดไทย ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาสุขภาพราษฎรในพื้นที่อำเภอวชิระบารมี โดยมีการออกหน่วยแพทย์ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ทำการรักษาโรคด้วยวิธีฝังเข็มแบบประยุกต์ และให้บริการตรวจรักษาทางด้านทันตกรรม โดยเป็นการให้บริการฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งมีราษฎรจำนวนกว่า สามพัน ราย มารอเข้ารับบริการตรวจรักษาสุขภาพ รับบริการตรวจรักษาอาการเจ็บป่วยจากแพทย์เฉพาะทางตามคลินิกแผนกต่างๆกันอย่างเนืองแน่น ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบห้า พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้ ชาญพงษ์พุ่มพฤกษ์ถ่ายภาพ คณกิจมัชฌิมา รายงาน